นครพนมครับ นครพนมครับ ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังนะครับ มีนิทานเรื่องหนึ่ง อยากจะเล่าให้กับ นักท่องเที่ยวทุกคน แล้วก็ชาวนครพนมได้ฟัง เมื่อนานมาแล้ว มีคนบ้าคนหนึ่ง อยากจะลองว่ายน้ำข้ามโขง เพราะว่า ได้มางานที่ลานพญาศรีสัตนคราชตรงนี้แหละ แล้วก็มีชาวบ้านมาบอกว่า เตียงเด็ก เตียง ICU เด็กไม่พอ เขาจะทำไม่สำเร็จเลย เขาจะทำไม่สำเร็จเลยถ้าไม่มีผู้หญิงสวยๆคนหนึ่ง ที่มาลำให้เขา มาลำเป็นกำลังใจให้เขา อยู่ที่ลานนี้ พร้อมกับคุณแม่คุณพี่คุณน้องอีกหลายหลายคนในวันนั้น จนตอนนี้จากเตียง ICU เด็ก กลายเป็นศูนย์หัวใจและหลอดเลือด นครพนมครับ ผมรู้ว่าผมทำผิด ช่วยส่งเสียงดังๆให้ณิชาหน่อยได้ไหม เพลงนี้เป็นเพลงของวง เป็นเพลงของคน ไม่ดีคนหนึ่ง ชื่อเพลงว่าเพิ่งรู้หัวใจตัวเองครับ